ไอ้คนที่ทำเนี่ย คนที่มันรู้สึกมีแผลเนี่ยมันคืออยู่ในมุมมืด สิ่งที่มันกลัวมันไม่มีอะไรหรอกมันคือกลัวแสงสว่าง
ท่านกำลังใช้ตำแหน่งทางการเมืองเพื่อช่อฉนเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุน เพื่อผูกขาดในอุตสาหกรรมดาวเทียมนี้ แล้วใช้หน่วยงานของรัฐเป็นเครื่องมือแบบที่ทำกันมาโดยตลอด
ขนาดสสยังโดนดำเนินคดีได้เนี่ย แน่นอนมันก็ทำให้เกิดบรรยากาศที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้มีเสรีภาพอย่างที่เราคิดว่าเรามี
คือคนรวยเขามีปัญหาเนี่ย เวลาเขาพูดกับนักการเมืองเนี่ยใช้เสียงกระซิบยังได้เลย แต่พอคนจนมันไม่ใช่ไงคนเดียวก็ไม่พอบางทีมันก็ต้องใช้เสียงหลายคนมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับการชุมนุมการรวมกลุ่มกัน
สถานการณ์แบบนี้ไม่มีใครมาเสแสร้งนะคะ
สิ่งที่เราเห็นนะคะเขาอะโยนพ่อขึ้นรถ คือโยนพ่อได้แบบเรารู้สึกว่า เราแค่จะมายื่นหนังสือเอง
บังคับใช้กฎหมายนะคะนั่นก็คือพรบชุมนุมในที่สาธารณะก็มีการควบคุมตัวแกนนำ16 คนด้วยกันค่ะ
ผมว่า ถึงแม้ว่าผมจะเข้าไปอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วทำให้ชุมชนนั้นรอดเนี่ย ผมยินดีเข้า ผมว่า มันคุ้มมากอะ
เราไม่ควรจะถูกฟ้องคดีตราบใดก็ตามที่เราออกมาใช้สิทธิ์ของเราเพื่อปกป้องประโยชน์สาธารณะ
ความยุติธรรมมันไม่ได้มีอยู่ในตัวมันเองคุณต้องลุกขึ้นมาทวงถามหามันถึงจะได้